สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท mcc เอ็นจิเนียริ่ง สองพันสิบเอ็ด จำกัด และมิสเตอร์ฮอนสปอร์ตกาวนะครับ เรายังอยู่ที่สนามหมู่บ้านบางแสน มหานครนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ วันนี้เราได้ทำการ ทาสีรองพื้นนะครับ รอบแรกครับผม เราทาสีรองพื้นรอบแรกเสร็จแล้วเราจะทิ้งเอาไว้นะครับ สักหนึ่งคืนนะครับ ให้แห้งดีเลย นี่ครับ ส่วนที่เทแล้วเสริมน้ำขังเพิ่มเติมนะครับ แล้วเราก็จะทำการเอาเครื่องขัดหน้านะครับ สักครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ พื้นตัวนี้เป็นปื้พื้นแอดฟาลนะครับ แต่เราซ่อมด้วยตัวมัสติกนะครับ ที่เข้มข้นนะครับ คุณภาพไม่ต่างจากพื้นเดิมเท่าไหร่ครับ แถมเพิ่มเติมด้วยก็คือความนุ่มขึ้นมานิดนึง save ข้อเข่าข้อเท้านะครับ หลังจากนี้ต่อไปขัดพื้นส่วนที่ไม่เรียบออกเสร็จนะครับ เราก็จะทำการปาดสีทั้งสนามสองรอบ แล้วก็ตีเส้นสนาม ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นครับแผนว่าอีกอีกสองวันน่าจะเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ไม่ว่าสนามเทนนิส บาสเกตบอล พิกเกิลบอล วอลเลย์ ตะกร้อ แบดมินตัน ยินดีนะครับ ทางเรายินดี ยินดีไป survey ฟรีทั่วประเทศนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย สนใจติดต่อทางเราได้นะครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ หรือ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด แปด นะครับ ต้องขอบพระคุณครับ